สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนลินทร์เที่ยงสันเทียค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านบ้านโนนกระสังค่ะ มีตำแหน่งในทางชุมชนก็เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกระเบื้องใหญ่ เป็นประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอพิมาย และอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือผู้จัดการกลุ่มนาแปลงใหญ่บ้านโนนกระสังค่ะ ในส่วนของบทบาทหน้าที่หลักของอกม.ก็จะเป็นการ รวบรวมข้อมูลด้านการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรในชุมชน นะคะ แล้วก็ร่วมกับคณะกรรมการ และก็หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องในการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ประสานงานถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เหมาะสมแล้วก็องค์ความรู้แก้ไขปัญหา ของพี่น้องเกษตรกรในหมู่บ้าน ในส่วนกิจกรรมหลักๆที่ทำอยู่นะคะก็จะทำนานะคะอาชีพหลักก็คือทำนาทำนาทั้งหมดสองร้อยสี่สิบไร่นะคะก็จะบริหารจัดการในส่วนของการทำนานะคะก็จะทำเป็นแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์แปดสิบไร่ทำในรูปแบบข้าวอินทรีย์สิบห้าไร่ที่เหลือก็จะเป็นข้าว จี เอ พี เป็นข้าวปลอดภัย ในส่วนของการแก้ไขปัญหาการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในชุมชนก็จะนำ ยึดหลักในส่วนของการทำนาในรูปแบบของแปลงใหญ่ ในเรื่องของการลดต้นทุนนะคะในเรื่องของการเพิ่มผลผลิต การบริหารจัดการแล้วก็การตลาดในส่วนของการตัดพันธุ์ปุ๋นนะคะซึ่งบ้านเราก็จะมีในส่วนของข้าววัชพืชซึ่งก็ได้รับการเรียนรู้จากหน่วยงานของกรมการข้าวแล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตรเกษตรอำเภอในพื้นที่นะคะสอนในเรื่องของการตัดพันธุ์ปุ๋นแล้วก็ได้นำพี่น้องนะคะได้ มาเรียนรู้การตัดพันธุ์ปุ๋นแล้วก็ลงแปลงตัดพันธุ์ปุ๋นก็ช่วยพี่น้องในเรื่องของการผลิตให้ได้ข้าวที่มีคุณภาพดี แจ้งให้พี่น้องได้มาลงทะเบียนเกษตรกรเพื่อแจ้งการเพาะปลูกนะคะเมื่อเกิดปัญหาภัยพิบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือฝนแรงก็ จะได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานของภาครัฐในส่วนของอกมนะคะก็ได้ลงตรวจสอบพื้นที่ในเรื่องของการเพาะปลูกรับแจ้ง ภัยพิบัติต่างๆนะคะแล้วก็การตรวจสอบพื้นที่ที่ได้รับภัยพิบัติรวมไปถึงแจ้งรายงานให้กับส่วนหน่วยงานราชการได้รับทราบค่ะ สำหรับความภาคภูมิใจนะคะก็ภาคภูมิใจนะคะที่หน่วยงานราชการได้ ให้เกียรติเรานะคะคัดเลือกเราในส่วนของ การเข้าไปร่วมประชุมหรือ ให้ไปศึกษาดูงานนะคะให้ไปได้รับความรู้ไปเห็นที่ต่างๆได้มีเพื่อนนะคะแล้วก็ได้นำความรู้นั่นกลับมาเผยแพร่ให้กับพี่น้องเกษตรกรในชุมชนของเราในด้านของการพัฒนาอาชีพต่างๆซึ่งก็ เป็นความภาคภูมิใจนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะตัวเองเป็นคนที่จิตอาสาอยากทำงานช่วยเหลือ ในส่วนของงานราชการก็เสนอตัวอยากที่จะช่วยงานให้กับกระทรวงเกษตรนะคะหรือทางท่านเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดเป็นแขนเป็นขาให้กับทางหน่วยงานราชการแล้วก็ส่งผลไปถึง ข้อดีให้กับชุมชนในเรื่องของการพัฒนาด้านการเกษตรเรามีอะไรนะคะเราก็มานำความรู้ที่ได้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาให้พี่น้องเกษตรกรนะคะได้เรียนรู้นะคะซึ่งก็ เป็นการภาคภูมิใจที่ทางหน่วยงานราชการให้เกียรติเราให้เกียรติในส่วนของตำแหน่งอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหรือว่าอกม.ค่ะ